สวัสดีค่ะ หลังจากที่พายุเข้า ฝนตกต่อเนื่องหลายวันนะคะ เพื่อนๆปรากฏว่า มันไม่มีแสงด้วยนะคะ ปรากฏว่าผักยืดนะคะ น้องผักยืดโดยเฉพาะตีนกตัวนี้นะคะ เนี่ยมาดูใกล้ๆนะคะ เนี่ย อันนี้ยืดมากๆเลยนะคะ ต้นผักยืดนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย มันมีแค่ชั้นใบแค่2ชั้นประมาณนี้ประมาณต้นนี้เลย ประมาณต้นนี้นะคะ มันจะมีชั้นใบแค่2ชั้นแบบนี้ ทุกกล่องเลย แล้วทีนี้มันก็ได้เอาไฟมาติดค่ะเพื่อน ก็เลยเอาไฟมาติดแบบนี้ แล้วก็เปิดไฟให้ช่วงกลางคืนผ่านมา2คืนนะคะ ปรากฏว่าน้องผักโตขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ ปรากฏว่าจาก ก็คือโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ คิดว่าเปิดให้ลองเปิดไฟดูทีนี้ ก็ได้ผลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะลองดูในช่วงฝนตกนะคะ ถ้าใครมีโรงเรือนแบบนี้เปิดไฟให้เขาหน่อยก็ได้นะคะ จะได้โตขึ้น เนี่ยมันต่างจากเดิมมากนะคะเนี่ย ไม่ได้ถ่ายก่อนหน้านี้ให้เพื่อนๆดูแต่ว่า อยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันโตขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม โตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย อย่างตัวนี้นะคะ Red Coral เห็นไหมคะเนี่ย
โอ้สวย
จากที่มีชั้นเดียวเนี่ยเริ่มขึ้นมาเยอะเลย
ย้วนแมงกะพรุน
ก็อีก 2-3 วันก็ จะออกได้แล้วนะคะ รอบนี้ก็จะต้นเล็กหน่อยแต่ว่าก็ยังดีกว่า ถ้าไม่เปิดไฟให้คิดว่าน่าจะไม่ได้ผลเลยนะคะ เนี่ยอย่างตัวนี้เป็น Red Mini Cos สวยมาก นั่นแหละนะคะ ผลพลอยได้จากการเปิดไฟให้เขา จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจว่าจะเปิดให้มันโตขึ้นนะ แต่ว่าปรากฏว่าผักมันโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะฉะนั้นในช่วงที่ไม่มีแสงแดดเนี่ย หลอดไฟช่วยได้เยอะนะคะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจหรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ